เอเลี่ยน ยืดได้ ฮึบ
หุยได้จริง
ตกลงจะซื้อมากินหรือซื้อมาเล่น
เฮ้ยดูดิ ดูดิดูดิ
ไหนมันยืดได้แค่ไหน ยืดได้แค่ไหน
เด็ด
ไหนลองลองกัดดูดิ กัด
ไหนไหนไหน
กัดกินดูดิ มันจะเป็นยังไง
เฮ้ย ยืดหัวได้ด้วย นะ ตลกอ่ะ เล็ดไหนเรายืดขาสิ
ยืดกินเนี่ย
เออตอนนี้เอเลี่ยนกลายเป็นเอเลี่ยนตัวยืดแล้ว ขอกินแขนก่อนเลยนะ
อืมฟันหลุด อ๋อ กัดได้อยู่ นึกว่าจะกัดไม่ได้ เป็นไง รสชาติ
ไม่รู้แขนฉัน
อะไรเนี่ย มันชื่อว่า เอเลี่ยน กรีนแอปเปิลกัมมี่ จะหมดยัง ยืด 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 ยืด
อืม
อะไรแล้วซื้อซันไลต์อะปะ